สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
ได้เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกยังบ่หมดง่ายๆ อีหลีอ่ะ สาวเฉิ่มได้มามื้อวานเนี่ยค่ะ กับอันหลานกับนายหูดำพากันไปหยังก็บำ ไปซีดเบ็ดไปนา ไปส่องเบิ่งเขานะพี่น้องดู ไปได้เห็ดปวกมาเสย มื้อนี้ว่าสิไปอันจอบเบิ่งอีกเด้ แบบที่มันออกอยู่ แต่ว่าเบิ่งก่อนเนาะว่าเฮาสิได้ไปบ่นะค่ะพี่น้อง ได้สองเมนูจากเห็ดปวกมื้อนี้ค่ะ เมนูแรกสาวเฉิ่มจะแกงใส่หน่อไม้ดอง คือเก่าพี่น้อง เห็ดปวกแกงใส่หน่อไม้ส้มนี่คือสาวเฉิ่มประทับใจแล้วก็มักหลายเนาะค่ะ ล้างไว้เมื่อคืนนี้กับหลานๆ เมนูที่สอง ป่นเห็ดปวกใส่ปลาทู แซ่บๆ เฮ็ดอันใดก่อนดี
แกงก่อน
แกงเนาะ แกงก่อน
ทุบตะไคร้เด้
ซอยตะไคร้ก่อนอันดับแรกนี่ค่ะ อันนี้ตะไคร้นะคะ
ลูกโดด
ตะไคร้เฮาทุบเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแต่งตะไคร้นี่ แล้วเฮาก็ทุบงามๆ พี่น้อง ทุบเป๊ะเป๊ะเป๊ะ คือเตรียมเครื่องไว้ เฮาก็เอาตอนพอกิน
มึง แกงแซ่บๆ ค่ะ ขวดเดียวพอแล้ว
แล้วก็พริกนะค่ะ พริกก็จะหั่นนำ แกงขวดหนึ่งค่ะ พอดีแซ่บ ได้ต้องบักหลาย กินหมดครอบครัวพุ้นล่ะ ขั่วบักพริกละมื้อนี่พี่น้อง
ขวดขวดอยู่ครับ
พี่น้อง บักพริกแห้งกะ สำหรับผู้ใดสั่งไปมันบ่ได้กรอบเด้อค่ะ แต่ว่าพี่น้องเอาไปตากแดดอีกก่อน พริกแห้งบ่แม่นพริกกรอบเด้ เพราะว่าบ่ได้ขั่ว ไปตากแดดใส่กระด้งไว้จักมื้อสองมื้อ แล้วก็ใส่กระปุกไว้นั่นเนาะ กรอบ แม่น พริกมันเผ็ดดีพร้อมเด้ พริกจินดาค่ะ
ไปเถอะ
ผักอีตู่ก็สิใส่หมดนี่เลย เอาแต่ยอดนี่ หอมๆ นี่ค่ะ ไปแกงมันเนี่ยเถอะ แล้วค่ะ เอาตะไคร้พริกสดเข้าไปค่ะ ขวดหนึ่งลงไปเลยพี่น้อง บ่ต้องล้างนะค่ะ สาวเฉิ่ม <laughs> บ่แม่นบอกพี่น้องบ่ต้องล้างเด้ สาวเฉิ่มบ่ล้างค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ส้มใหม่ ปรุงรสเด้อค่ะ เห็ดปวก เห็ดปวก บัดนี้ก็ปรุงบัดนี้พี่น้อง ปรุงด้วยชูรสเนาะค่ะ แล้วก็น้ำปลาแดกหน่อยนึงเด้อพี่น้องนะ เพราะว่าอันเนี่ยก็หน่อไม้ส้มมันก็จะมีรสชาติอยู่แล้วเนาะ เพราะมันส้มออกอมเค็มของเกลืออยู่ล่ะ เฮาก็ใส่ผักก่อน ถ้ามันจางแล้วก็ค่อยใส่เพิ่มค่ะ เห็ดมีแค่นี้เด้อพี่น้องนะ เหลือจากนั้นก็เหลือแต่อันเนี้ยก็ผักอีตู่เนาะค่ะ แล้วก็แม่นแล้วค่ะ สุกแล้วบัดนี้ค่ะ ผักอีตู่ลงไปพี่น้อง หอมๆ
แซ่บบ่เถอะ
อดบ่ได้ บ่แม่นหยังเด้เนี่ยพี่น้อง เห็นว่าสาวเฉิ่มอดบ่ได้ค่ะ กินเป็นประจำ นึกว่าปีนี้สิหมดละ สิบ่ได้กินเห็ดอันปวกเนาะค่ะ ก็ยังได้กินอยู่ เรียบร้อย แกงเห็ดปวกใส่หน่อไม้ส้มค่ะ บัดนี้ไปตำแจ่วเฮาโลด บัดนี้ตำป่นค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเนาะค่ะพี่น้อง มักเผ็ดเฮาก็ใส่เผ็ด แต่ว่าสาวเฉิ่มสิบ่ตำเผ็ดหลายดอก เพราะว่าหยังติ อันหมู่สิกินนำบ่ได้ ตำอันนี้ แล้วก็ใส่ปลาทู หอมแดงเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ใส่บักเลนเด้อค่ะ ลงไปกับปลาทู ที่จริงตำใส่พร้อมกันโลดก็ได้ แต่ว่าสาวเฉิ่มสิตำปลาทูให้มันละเอียดกัน เห็ดน่ะแข็งดีกะด้อเนาะ ดอกงามนี่ อย่าไปเบิ่งอีกนี่เนี่ย มื้อเนี่ย แต่ว่าก็บ่มีคนอันนั้นดอกเฟซ โอ้ย เห็ดออกเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดออกอยู่เด้อ ถ้าเบิ่ง เฮาไปเก็บมื้อนั้น เฮาไปเที่ยวน้ำตกน่ะ บัดนี้ถ้าเบิ่งว่ามันสิมาอีกบ่ในรอบใหม่เนี่ย แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยู่เทิงอัน หือสิหมดหุ่น หือสิหยังก็ หือสิเริ่มเกิดก็บ่รู้เนาะ
หรือสิเบิดดิ
หือสิหมดก็บ่รู้ เพราะว่าไทบ้านเพิ่น เพิ่นว่ามันเกิดมานานแล้วสาวเฉิ่มซั่น ไม่เห็นมาเลย เห็ดเด้อค่ะ
เห็ดปวกลงไป
เห็ดปวกลงไปบัดนี้ ตำใส่ปลาทู ตำใส่เห็ดปวกนี่ก็หอมแล้วเนี่ยค่ะ พู้นน่ะ ความนุ่มของเพิ่นยังเป็นดอกไผดอกมัน เราบ่ต้องตำให้แตก เราก็เฮ็ดเป็นเฮ็ดละ เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่น้ำปลาแดก เอาเหนียวๆ เนาะ เหนียวๆ เดี๋ยวไปล้างบักลิ้นไหม้มากินกับกันพี่น้อง น้ำปลาสิยังบ่ใส่นะค่ะ แป้งนัวหน่อยนึง เพราะว่าซิมมันก่อน บางทีบางมื้อเฮาได้ปลาทูมันเค็มเนาะเธอเนาะ ปลาทูมันมีนัว มันเค็มนัวอยู่ในหั่นละก็เลย เอาแข็งๆ แบบนี้แล้วเนาะบำเนาะ
แม่น
ซิมกัน ป้อมลงไปพี่น้อง ผักชีลงไปเลย อุ้ย ขาดส้มผักนะบำเนาะ แต่เฮามีส้มอยู่
เรียบร้อยครับ แซ่บละซิมมือ
เรียบร้อย แซ่บๆ ค่ะ มาจัดผักเลยบัดเนี่ย
เริ่มตักแล้ว พอดีเลยนี่
ผักก็มีแต่ผักแซ่บๆ บัดเนี่ยค่ะ ป่นเห็ด ป่นเห็ด มาบัดนี้พี่น้อง มาเลยค่ะ พู้นน่ะ เรียบร้อย มาบัดนี้พี่น้อง เบิ่งแนวกินกับป่นเฮา มีผักกะยา บักลิ้นไหม้เนาะค่ะ พี่น้อง แกงก็เรียบร้อยแล้ว ก็ทอดปลานิล มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ บัดนี้มากินข้าวนำกันค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่ครัวบักพริกกับเฮ็ดปลาแดกอยู่ กินข้าวแล้วค่อยไปเฮ็ดต่อบัดนี้ค่ะ
ครับ
สิกรอกปลาแดกกับแม่อยู่ คันตำหน่อไม้แล้วตะเวนมื้อเนี่ย หน่อไม้งามงามค่ะ ผ่านไปมื้อสองมื้อสั้น โอ้ งามจะทวนเลย
ยาวเร็วกระดองว่ะ
ส้มดีเนี่ย
เขาบอกไงนะ
เอาไว้ดี
อ๋อ
เขาสู้ว่าไปใจหนูเนี่ย หนูกินเขาเนี่ย
เอาตัวเนี้ย
ผักกะยาอวบกระดอกกระเดือก นี่พี่น้อง
ส้มดีเลย หอมอะไร
หอมเนาะ ส้มไม่เหลือ ตามันใหญ่อะ ส้มหอม
กับซุปหน่อไม้ของเนี่ย
อ๋อ มันก็ไม่ค่อยขมดีฮะ
ผลไม้ออกยังเหลืออยู่
ซุปเผาซุปตรงน้อง มาจ้า ป่นเห็ดปวก
สมัครเสียน
ป่นเห็ดปวก แกงเห็ดปวก
มื้อพาเขาใหญ่เนาะ
ว่าสิมื้อก็ยังได้กินอยู่เนาะ แม่เนาะ เห็ดปวกนี่เนาะ
มื้อเฮ็ดนั่น พาเขาไปวัดเนาะ แกงเป็นหม้อไปตั้งไว้ ต้มไก่บ่ได้มีคนต้องนี่นะ
อิหยัง
เฮ็ดเป็นใช่ว่าเขาปล่อยนะ แกงมัน
เห็ดปวกว่ะ
ปลาหมึกยังเขายอมอยากดิ ไก่หลายติแม่ มีตัวใหญ่ติ
พาเขาปล่อยไปเฮ็ดบุญกะ ให้มันตามวิธีเฮาเบิ่งกะ ซ้ำเฮ็ดแนวกินไปซุมกันนั่นแหละเนาะ
แม่น
พระเพิ่นกะฉันอันละจิ๊บ ฉันให้ทุกพระอยู่
อันนั้นน่ะ
มันฉันบ่ไหวหรอกพี่น้อง เต็มวัด
เฮากินข้าวซุมกันบัด
แม่ออกไปกินข้าวซุมกัน
ย่อออกมาเนี่ย พาไปพามันมาแม่ แม่นบ่
บ่ แล้วแต่เฮาสิย่อมา เพิ่นย่อมาเฮากินมาได้ก็ได้ กินพาของไผก็ได้ มันก็เลยมีไก่มีหยังกันย่อ
ถ้าเธอมักเธอก็เล็งไว้ก็ได้ เพิ่นย่อไปใส่เธอก็ตามพานั่นไป <laughs> เนาะ ไม่ยากเลย
เอาละครับ บอก พาเขาปล่อยหลายเด้อ
แล้วก็บ่ต้องย้านบาปแล้วพี่น้องนะ ของได้บุญต้องว่าง
ม่วนกุ๊บ ปู่ว่าม่วนนี่เมื่อวานนี่เนาะ ปู่
ปู่มันก็มีหมู่เนาะ
ไปยังเนาะ
ปู่ม่วน
คนบ่หลายอะ
เสียงอะไร เสียงอะไรเนาะ
เอาไก่เป็นโตหลายๆ ดิ เขาจะตรงไหนแบบ
ก็ 4 กิโลแหละ
เบิดแล้วบ่
ผู้ใดบางคนก็กินมาหมดก็ห่อ ห่อเมือลูกให้เต้า ห่อโลดเนาะ แม่ว่าบ่
ห่อก็บ่เป็นหยังละ
เพิ่นก็บ่เอาไว้ ข้าวเขาซุมื้อนี้น่ะ หลายๆ น่ะ
เพิ่นไม่เอาไว้
ตะกี้วัดเพิ่นตากข้าวแห้งขายเด้พี่น้อง
ซุมื้อนี้เพิ่นบ่ให้เอาไว้ บอกเอาเมือไว้ เทน้ำมันนั่นถิ่มอีก เพิ่นบ่เอานั่น เพิ่นเอาข้าวเปล่าเมือบ้านเนี่ย มันต้องมากินซุมกัน
คือแม่เนี่ย ลาวสิอะไรเอามา มื้อใดแม่ออกเพิ่นบ่ไปหลายน่ะ มันบ่มีผู้ใดเอา บอกแม่เอามาเนี่ย ลาวสิไล่แจกอันคนทุกข์คนยาก เพิ่นเอิ้นแบบ เอิ้นอันแบบนั้นซะให้พี่น้องเข้าใจง่ายเนาะ คนทุกข์คนยากบ่มีครอบครัวหรือว่าบ่ค่อยมีข้าวน้ำซ้ำปลากิน แม่ลาวก็ห่อมาแล้วลาวก็แจกไป ผลตั้งแต่วัดพุ้น
โค้งมันก็อยู่ฮอดบ้านเดิม
มาได้บุญไปนำ พระก็ได้ แม่ออกผู้ใส่ไปก็ได้ คิดว่าให้เฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่ได้เฮ็ดบาป
ปู่เพิ่นก็ว่าเนาะ นั่นหมด
ปู่เป็นยังอยากให้เอา พระกับมิตรพระน้อยมากินแตะผัด กินแตะผัดกินแตะข้าวสวยยามมื้อเช้า สันสะดอกนะ เออ สัน
แต่แม่ไปวัดมันนี่ยังบ่เห็นคนไปเฮ็ดเนื้อย่างไปเนาะ ตะกี้เห็นดวนเห็นมันเฮ็ดนั่น
เนื้อย่างต้องเฮ็ดไปเพลน่ะ เช้าหลายมันก็บ่อยากดอก
บ่มีเพล
น่ะ
บ้านเฮาบ่มีเพลซุมื้อ
เออ
บ่
เพิ่นหิวเลย
ฉันคาบเดียวแล้วก็แล้วรถเตี้ย
มันคาบเดียวเพิ่นหากินของเพิ่นเอง
เพิ่นหาสันของเพิ่นเองก่อนเที่ยง นิดเดียวก็แล้ว
ว่าล่ะ พวกเณรพวกพระน้อยเพิ่นก็มาซื้อน้ำปอกน้ำปั่นตอนเที่ยง
บ่ให้มีเพล
เพิ่นก็ฟ้าวไปเรียนอีกเนี่ย
เพล
นี่นักเรียนนั่น เขาให้ปริญญาพวกนี้เนาะ เพิ่นไปจบ
เพิ่นไปรับ
เพิ่นจะไปรับมาเด้
สององค์
นี่เพิ่นเรียน
ได้จบมาแล้ว
มีแต่บักพริกอยู่ในนี่กับบักพริกหลายค่ะ ต้องใส่หลาย เอามาไว้สด
มันเป็นถุงใช่เป็นถุง
พ่อกับสาวเสริมนี่แห้ง ค้นหาแต่บักพริก
มาแล้วจ้า ป่นเห็ดปวก
ครับ
ป่นเห็ดปวก แกงเห็ดปวก ดอกตูมมัน
น้ำแกงคือหลายกัน
เฮ้ย
ไม่ได้รสตัวน่ะเนาะ มันนี่แหละเพิ่นจะรสอ่ะ ห่อข้าวแล้วล่ะ
แกงหลายๆ เพิ่นก็บ่ใส่มองเด้อ มีแต่ปูถือไว้ <laughs> สู้ปูบ่ไหว
มา ปูยังบ่มีหม่องลงนี่เนาะ อยู่ในตีนน้ำแกงพุ้นนี่
เป็นปุ่มเป็นงอน
พุ้นน่ะ
เธอไปใส่มันบ่ไหวละ
มองขาดหมด มันซื้อมองก็บ่ไหวเนาะ ยังบ่ได้เงินค่าปลาอยู่
ขาดหมด ดึงก็บ่ออก แม่ว่าทุบนะ
ทุบแฮงมุน
บอกพ่อเธอทุบ ทุบมุนแล้วเด้แฮงบ่ออกบัดนี้
แฮงยุ
ทุบมันมายังไตทุบๆ บัดนี้ แล้วปลดเป็นโตเขาเอา
เพิ่นเป็นตัวปลดยากนี่ตีนมันยุ่มเว้ย
คือเพียละสี่โตแม่ เป็นปุ่มนั่น ดึงมองมาจนบ่ขึ้น
เห็ดปวกปุดดีเนี่ย ปุ๊บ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 
มันแข็ง
เสียเหมือนเสียงอาเขาเจ้าเคลียร์สั่นจนมุนเปื่อยออกไร
เนี่ย
เห็ดปวก
อ๋อ เห็ดปวก
ไปบ้านมัน
แซ่บ เห็ดปวก ส้มเลย
ส้มน้ำลำ น้ำไม่ส้มไหมเนี่ยพี่น้อง ไม่ได้ล้างเลยเด้อเนี่ยนะ ปาดใส่รถขวดหนึ่งพอดี
พอดีรสเนาะ
พอดีรส ปรุงก็บ่ได้ปรุงหลาย เห็นบ่ค่ะ ใส่น้อยเดียวนั้นเป็นรสกับอัน
มันสินัวพอดี มันส้มไหมมันนัวแบบนี้ อ่อนกับยาส้มนี่
ส้มอ่อน
งาเพิ่น
ต้องเอาแตะหมองอ่อนๆ ไว้ มันส้มเทละกิ่งได้อยู่เนาะ
แซ่บ อิ่มไปเลย
มาจ้า แกงเห็ดปวกแซ่บแซ่บ
หาใหญ่ไปปลูกซะเกิดละ
เอาไปแซมน้ำหลุมตันเนาะ เออ ก็ไปหาจกก้นไว้ทางกว้าง เอาขี้ฝุ่นไปเทเบอะลงก่อนเนาะ แล้วจะแบบอันปักไปทั้งเกิดเลยเนี่ย ใบก็ออกเต็มละ
งามนี่ทาง
โอ้ ทางดินงามไปนี่เนาะ
มันจะแค่ไหน
เมื่อจะยานย้ำแรงมันสิ
โดนยังสายยางก็มีอยู่ กว้างเอา
สายยางอะไปซุบน้ำเนาะ
บ่ ใช่ไหม กองมันแล้วดึงดูได้เบิดมือ
แม่น
นี่คือยังเขาดึงมันนี่มา ดึงมันเบิดมือมันเป็น
หรือฟอนเลย
แม่น ใกล้คอกงัวอีก บัดนี้มีทางตาขี้งัวแซ่
มันก็ซื้อสายยางมาไว้ กองมาแล้วมาใส่กอไผ่ไว้แล้ว
คืออยู่ซุมนี่กองเห็นมา
บ่มีแล้งเด้พี่น้อง น้ำแล้งกับบ่แล้งบ้านสาวเฉิ่มนะ น้ำออกตลอด เพราะว่ามันเฮ็ดนาปัง
ไปเฮ็ดนาปังมีอันคลอง เพิ่นเฮ็ดคลองมา เพราะว่ามียามฝนตลอดเนาะ
เว้นเดือนเดียวนึงอะ
ยามนี้ยังว่ามีเวลาแห้งกว่ายามนั้น
แม่น
ยามนั้นเห็นว่าบ่มีเวลาแห้ง เพราะว่าเพิ่นเอาน้ำคลองซุมื้อเลย
ไปคลองหน่อยก็ 3-4 มื้อหนึ่งยังบ่ทันแห้งกัน
ยามนี้มันวาน มื้อวานนี่แดดมึงโดนแห้งแล้วนะท้อง แดด แดดมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ไปง่ายเลย แห้งไว้ไป
แห้งเนอะ ทั้งภูเขาคือเห็ดออกเนี่ย แห้งๆ จัก 3-4 มื้อเนาะ
มันเหิงมาบุ ย่านออกกระปิดกระปอยคือเพิ่นวาจั่งซี้ล่ะเนี่ย ออกมาตลอดแม่ ออกกระปิดกระปอย ผู้ไปถืกโคกก็ได้หลาย ลงมา ลงมาขาย โอ้ย บางคนขายเห็ดน่ะ คันดอกเห็ดตำนั่นน่ะ แปลว่าเห็ดบ่ออกน่ะ
เดี๋ยวหมดที่บ้านเฮานี่นะ เห็นบ่น่ะ โยม เนี่ย ของเฮาเนี่ยเคยออกตลอดน่ะ นี่ไปเลาะมื้อเช้าน่ะบ่มี เคยออกเห็ดถ่านเห็ดหยังก็เคยออกทุกปีน่ะ บ่ออก บ่ได้เนี่ยเห็ดถ่านน่ะ มีแต่เห็ดน้ำหมากเต็มอยู่
น้ำหมาก มาพอเลยมานึ่งอยู่ มานึ่งให้เจ้ากินมื้อ
ได้หลายดิ
พอแล้วพี่น้อง
แซ่บเนาะ
มีแต่แนวแซ่บๆ ค่ะ กินจักจะกินหยังแต่ละอย่างเนาะ ท้องเฮาก็บรรจุได้แค่นี้ หิวก็ค่อยกินอีกค่ะ กินก็กินแนวเก่านี่แหละ เบื้องหลังที่บ่ได้ถ่ายทำก็ได้ค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ